ก็สำหรับปีนี้พี่หนูดีจะมาพบเจอกับพวกเราทุกวันอังคารนะคะ ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายคุกคามทางเพศล่าสุดเลย แล้วมันบังเอิญว่า กฎหมายใหม่นี้ออกมาปุ๊บบังคับใช้ 30 ธันวาคมเนี่ย ดันมีคอมเมนต์จาก บุคคลที่หล่อขั้นเทพอย่างคุณโดมปกรณ์ลำไปละเมิดเข้าซะให้นี่ วันนี้ก็จะมาคุยกันในฐานะที่ทั้งปูเป้และพี่หนูดีเนี่ยก็เคยเจอประสบการณ์ถูกคุกคาม พี่หนูดีโดนแบบไหนมาบ้างคะในอดีต
หลายอย่างนะคะทุกคนค่ะคือทั้งแบบที่มาเจอกันตัวเป็นๆเลยเนาะไปจนถึง เขียนจดหมายมาเขียนบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเขียนจดหมายมันดูเหมือนไม่คุกคามเขียนเยอะมากเขียนจดหมายเป็นลายมือเป็นสิบสิบสิบฉบับน่าจะเป็นร้อยฉบับจนคุณแม่หนูดีกับทนายคือต้องไปแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็เชิญเขามาคุยที่สถานีตำรวจว่าห้ามมายุ่งกับหนูดีอีกเป็นผู้ชายหน้าที่การงานดีมาก ขับรถหรู หลังจากนั้นนะคะถึงเลิกไปเรานึกว่าเป็นคนแบบ คือเขาเหมือนเป็น hallucinate เลยหลอนน่ากลัวจะแต่งงานด้วยมี คฤหาสน์อยู่ที่นั่นที่นี่สินสอดเยอะนู่นนี่นั่นสรุปมาคือเป็นผู้ชายปกตินั่นแหละเป็นผู้ชายดีๆปกติที่เราจะเจอกันได้ในสังคมเลยแต่จดหมายคือแบบเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเราเจอคนที่แบบมาคุกคามเราแบบสไตล์แบบเวลาเราเห็นในข่าวจากญี่ปุ่นน่ะที่ไม่ใช่เมืองไทยอ่ะเมืองไทยจะไม่ค่อยมี
โรคจิต เออ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็โชคดีที่เขาไม่เคยเข้าถึงตัวเพราะตอนนั้นคือมีไปไหนมีคนขับรถมีคนติดตามมีอะไรหมดคุณแม่กลัวมาก
อืม
จากเคสเนี้ยแหละแล้วก็การคุกคามการคอมเมนต์แบบลามกอนาจารทั่วไปดิฉันเจอตลอดเลยดิฉันไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
ดิฉันแก่ขึ้นหลายสิบปีดิฉันมีแฟนอย่างเปิดเผยลามกอนาจารก็ไม่เคยหายไปสรุปบุคคลที่ทำอย่างนี้เขาทำได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยจริงๆแบบมันโดยไม่มีอะไรมากั้นเลยเนาะก็
เนี่ย
กฎหมายดีๆนะดิฉันชอบนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคิดว่าเป็นกฎหมายใหม่จริงๆมันเป็นการ edit ดอกจันกฎหมายเดิมที่ให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเพราะว่าการคุกคามผู้หญิงมันมีในทุกรูปแบบจริงๆและอันหนึ่งที่พี่โพแฟนดิฉันแปลกใจมาก
ค่ะ
คือผู้หญิงทรงหนูดีจะถูกคุกคามบ่อย เป็นผู้หญิงที่ดูทรงตัวเล็กๆหน่อยหน้าเล็กๆผมยาวๆพี่โพบอกแล้วตอนหลังพี่โพสังเกตดีบอกพี่โพลองสังเกตนะ
อืม
ทำไมอ่ะถ้าเป็นพี่โพพูดประโยคเดียวกันพี่โพไม่โดนคุกคามหรือพี่โพทำตัวแบบเดียวกันแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอยากถ้าเป็นหนูดีอาจจะโดนพี่โบก็เริ่มสังเกตตอนหลังๆเขาบอกหนูดีพี่สังเกตเห็นละมันคือผู้หญิงตัวเล็กๆไอ้ทรงเนี้ยมันต้องโดนเล็กหน่อยหวานหน่อยดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยจะเป็นแหล่งรวมของการโดนบูลลี่ในทุกประเภท
คุณดิฉัน
คุณเคยโดนไหมคุณปูเป้
เนี่ยจัดรายการเนี่ยไม่ได้เขียนคิ้วหน้าตาไม่ได้คือไม่ได้สวยอะตอนออก
ไม่ได้ใส่ effort อ่ะเออใช่ไหม
ก็ไม่ได้แต่งหน้ามันไม่ได้ดูสวยแต่ขอบคุณที่คุณผู้ฟังก็ดูหน้าสดดิฉันไปแต่ก็มี
เออ เออ
คอมเมนต์มาแบบอ่ะสมัยก่อนคือณตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่คือแอร์ที่สตูดิโอของเรามันเสียแต่ช่วงเนี้ยอากาศมันไม่ได้ร้อนมากแต่อย่างปีที่แล้วมันเป็นหน้าร้อนที่ดิฉันก็อาจจะแบบใส่แขนกุดใส่เดี่ยวอะไรแบบเนี้ยก็จะมีคอมเมนต์ในช่วงที่เราอ่านข่าวซึ่งสิ่งเหล่านี้ถามว่าโอ๊ยเล็กๆน้อยๆแซวกันมันไม่ใช่ถ้าคุณไม่เคยโดนคุณจะไม่รู้เลยว่าขณะที่ดิฉันกำลังทำงานตั้งใจอยากจะนำเสนอข่าวสดใหม่แต่ก็มีคอมเมนต์คุกคามแบบอ่านข่าวน้อยๆโชว์หนุ่มนมเยอะๆอะไรอย่าง
อืม
เงี้ย
Oh my god!
คือจะมาพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกหัวเสียหรือก็จะมี คนที่อาจจะคลั่งไคล้ใน ดีเจปูเป้ก็มีการส่งวัตถุอุบาทมาที่คลื่นเราก็ได้รับหรือแม้แต่จะมาคุกคามในโซเชียลมีเดียของดิฉันหลังๆปูเป้เลยไม่ค่อยโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียคือไปโพสต์โกหกหาว่าเราไปขายประกันหรืออะไรซึ่งมันไม่จริงแล้วเขาก็ไปทำอย่างนี้กับดีเจท่านอื่นด้วยอะนะ
อ๋อ อืม
ซึ่งพอเอาไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ก็เงียบข้ามปีมาแล้วก็ยังเงียบ
แง่แง
ทั้งที่เราน่ะแคปบัญชีแล้วก็พยายามเชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันใช่คนเดียวกันกับที่ส่งกางเกงในมาที่สตูดิโอหรือเปล่าคือสิ่งเหล่านี้อยากจะบอกว่า
่
คนที่เป็นนักคอมเมนต์แล้วอาจจะมองว่าโอ๊ยเล็กๆน้อยๆคุณต้องปรับความคิดของคุณใหม่ไม่ว่าจะเป็นการแซวผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศสภาพใดก็ตามออนไลน์คุณไม่ได้ให้เกียรติเขาคือหลายคนมองว่าโหเล่นใหญ่ทำไมต้องไปแจ้งตำรวจก็เอ้าคือถ้าคุณมีความเป็นสุภาพชนจริงๆคุณจะไม่คอมเมนต์อย่างว่ามาตั้งแต่ต้นถูกไหมคะอย่าคิดว่าณปัจจุบันจะตามหาไม่ได้ IP address แม้แต่ account หลุมอะไรก็ยังไปขุดได้เลยปัจจุบันเนี่ยขอทบทวนนะคะกฎหมายใหม่ sexual harassment เนี่ยบังคับใช้ตั้งแต่30ธันวาคมที่ผ่านมาหากเป็นการคุกคามแบบที่เรารู้กันก็คือถึงเนื้อถึงตัวอันนี้เนี่ยก็คือจำคุกไม่เกิน1ปีอันนี้คือไม่ใช่แบบข่มขืนนะแต่คือไปคุกคามเหมือนแตะอังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือจะปรับไม่เกิน
อืม
20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะหากยังจะทำซ้ำรบกวนการใช้ชีวิตของเหยื่ออันนี้เนี่ยก็จะโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนข้อ3อันเนี้ยที่คุณโดมปกรณ์ลำได้พบเจอเป็นเปิดศักราชใหม่ก็คือการประจานในที่สาธารณะหรือว่าโลกออนไลน์นะคะซึ่งการโพสต์ส่งแชทลามกหรือไปเขียนกระทำการผ่านระบบคอมพิวเตอร์จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนข้อที่4อันนี้น่าสนใจเพราะว่าบางทีเราเป็นพนักงานชั้นผู้น้อยโดนนายจ้างโดนผู้บังคับบัญชา
เออ
ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราเนี่ยมากระทำการ แปะอ่างลวนลามพูดจาแทะโลมอันนี้จะโดนหนักก็คือคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและที่แย่สุดคือไปกระทำต่อเด็กนะคะไปแตะอังเด็กเปิดวอเด็กอย่างเงี้ยโดนจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
มันนึกถึงตอนสมัยเราเด็กๆอ่ะคุณปูเป้แล้วแบบตอนนั้นดีเรียนโรงเรียนสาธิตใช่ไหมคะเพื่อนๆหลายคนอ่ะนั่งรถนักเรียนไปเอ้ยรถเมล์ไปกลับเอง
อืม ค่ะ
มีเพื่อนหลายคนต้องพกคัตเตอร์คุณปูเป้ตอนขึ้นรถเมล์มาเพราะว่าจะมีผู้ชายเนี่ยผู้ชายออฟฟิศเลยไปทำงานแล้วก็มานั่งข้างกันแล้วก็เปิด
อืม ค่ะ
ของลับโชว์ออกมาแล้วนางก็ต้องหยิบคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็เอาคัตเตอร์ขึ้นมาโชว์แล้วก็แบบเอาใบมีดออกมา นางก็แบบเฮ้ยคือแบบมันผีอะคือฉันแค่อยากมาโรงเรียนเป็นเด็กมสองมสามอะ
อืม
แล้วเขาบอกมันแบบมันทุเรศอะหนูดีแบบเรารับไม่ได้มันอุบาทอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนแบบโอ้โหคือมันเยอะอะมันเยอะแล้วก็นึกถึงสมัยเราเด็กๆที่บอกว่าทำไมนายจ้างเนี่ยถึงควรโดนลงโทษหนักกว่า
ค่ะ
ก็เพราะมันมีอำนาจด้วยมันเป็นเรื่องของอำนาจด้วยแบบว่าการต่อรองอำนาจอะไรต่างๆเราจะนึกถึงเรื่องเล่าสมัยก่อนที่แบบสาวเด็กๆจากอีสานจากต่างจังหวัด เข้ามาทำงานเป็นแม่บ้านในกรุงเทพแล้วโดนสามีคือสามีเจ้าของบ้านเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนตั้งครรภ์เลยนะคุณปูเป้ยุคหนูดีเด็กๆนี่คือได้ยินแบบได้ยินบ่อยว่าเด็กโตมาต่างจังหวัดเนี่ย
เออ คุณผู้ชายอยากค่ะอะไรแบบนี้
แล้วก็แบบ ทำไม ใช่แล้วเหมือนทุกคนคือ normalize นะก็คือแบบเออเออมันก็เป็นเรื่องที่เกิดทั่วไปอ่ะเหมือนมันไม่ได้ ดิฉันไม่เคยเห็นเคสไหนกลายเป็นคดีที่ฟ้องร้องเลยอะอย่างน้อยในวงสังคมต่างจังหวัดที่ตัวเองได้มีโอกาสได้ยินผู้ใหญ่เล่ากัน
อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องเอาจริงเรื่องน่าเศร้ามากนะคุณปูเป้
ใช่
อืม
ทีเนี้ยเรามาดูในเรื่องของอ่ะยุคนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ง่ายและไวมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความยับยั้งชั่งใจได้มากน้อยขนาดไหนบางโพสต์อันนี้พูดถึงในกรณีอ่ะผู้ชายแซ่บบ้างอะนะคะเราก็จะเห็นว่าไอ้บางคอมเมนต์มันก็ตลกดีที่ผู้หญิงแบบอาจจะมีความ
มันไม่โอเค
คันๆเล็กๆน้อยๆก็พิมพ์ไปพอกรุบกริบ แต่บางครั้งมันก็จะมีคล้ายๆของกรณีคุณหนูดีก็คือไปนั่งจินตนาการเองจนเกินเลยว่าแบบเอ้ยเขาจะต้องมาเป็นแฟนเรา ตามไปหาที่บ้านหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นการคุกคามนะแล้วก็ดาราหรือว่าคนในวงการบันเทิงก็เจอกันเยอะพอกฎหมายนี้ออกมาก็อยากจะบอกค่ะว่า ยับยั้งชั่งใจดีกว่าคือสมัยก่อนมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่ได้รับรู้ว่าโอ้โหคนอื่นในสังคมทำไมมันมีเยอะจังแต่พอโลกออนไลน์เท่านั้นแหละเราถึงเห็นว่าอุ้ยตายเนาะบางคลิปแบบเป็นผู้ชายแซ่บๆแต่ถามว่าจุดประสงค์ของการลงภาพหรือคลิปของ content creator บางคนพี่หนูดีคุณผู้ฟัง คือเราก็เข้าใจแหละว่าเขาประสงค์อยากจะเรียกยอดวิวหรือให้คนมาคอมเมนต์ถกเถียงกัน อันเนี้ยพี่หนูดีคิดว่าอย่างไร ว่าแบบเฮ้ยก็คุณเป็นคนเริ่มก่อน คุณลงคอนเทนต์ในแนวหวิวหวามชวนให้คนมาแทะโลม
อืม
อันนี้มีความรู้สึกอย่างไร ต้องแยกให้ถูกนะคะ คือปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเวลาไปทะเลหรือไปว่ายน้ำเนี่ย คือสมัยก่อนการนุ่งบิกินี่จะดูแบบว้ายโป๊กะกัน แต่ปัจจุบันอะบิกินี่มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว และถ้าเขาจะลงไลฟ์สไตล์ว่าฉันไปเที่ยวทะเลและฉันจะใส่บิกินี่มันก็เรื่องของเขา แต่ในบางกรณี content creator คือมันมากกว่าแค่บิกินี่ มันดูแบบเรท R เรท X อย่างเงี้ย
คือส่วนตัวหนูดีอะมองว่า เวลาที่เราอยู่ในที่สาธารณะอะค่ะ
ค่ะ
สมมุติอะสมมุติเลยนะคุณปูเป้อะสมมติดิฉันนะแบบอยู่ดีๆวันนี้ฉันแต่งตัวโป๊อะไรดิฉันจะแบบหวิวแล้วแบบจงใจลงแบบคนเห็นแล้วต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแบบคือทำให้สังคมดูได้ performative เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่เราไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปกับเพื่อนแบบดิฉันกับคุณปูเป้ไปว่ายน้ำทะเลด้วยกันแล้วถ่ายรูปมาลงมันแบบมันจะไม่เหมือนกันทีเนี้ยคอมเมนต์มันไปได้หลายทิศทางเนี่ยโหเซ็กซี่จังเลย
อืม
โหสวยจังเลยโอ้ว้าวคือมันจะออกไปในทางบวกที่แบบสมมติว่าเราอะคงไม่ได้อยากลงภาพเซ็กซี่ให้คนบอกว่าอีแบบเหี่ยวมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ ค่ะ อ่า
อีมันว่าจังเลยทำไมถึงกล้าลงหุ่นแบบนี้อายุขนาดนี้
แต่งตัวไม่สมวัยอะไรแบบนี้เออ
คือเราก็คงหวัง เออ ใช่แบบแก่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เราก็คงหวังแม้กระทั่งคำว่าเซ็กซี่หรือคำไอ้ความว่าบิวที่เราไป clickbait มา
อ่าฮะ
เราก็คงอยากที่จะให้มันออกไปในทางบวกแหละเราคงไม่อยากให้ออกมาในทางบูลลี่ร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ
หนูดีก็เลยมองว่าจริงๆอ่ะในจุดหนึ่งอ่ะมันก็ทำให้คอมเมนต์มันไปในทิศทางที่บวกดีนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า
อืม
energy ที่มันแบบกากๆอ่ะ
อืม
ที่มันไม่ปล่อยในชีวิตจริงไม่ได้มันก็จะมาปล่อยกับ และยิ่งผู้หญิงแต่งตัวโป๊เนี่ยมันแบบมันมีจุดให้คนเอามาบูลลี่ได้เยอะมากไงเพราะบางที
ค่ะ
จะมองว่าสวยหรือไม่สวยก็ได้มันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะมันก็แล้วแต่จะพูดไปบางคนแบบเขาผิวคล้ำหนูดีเหมาะหนูดีชอบคนผิวคล้ำหนูดีชอบผู้หญิงผิวคล้ำแบบตอนอยู่อเมริกาชอบผู้หญิงดำมองว่าสวย
ค่ะ อืม
ซึ่งรสนิยมดิฉันไงแต่บางคนก็ไม่ชอบเขาก็บูลลี่อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมแต่มันมีคำหนึ่งคุณปูเป้หนูดีอะ
ค่ะ อืม
ตังหงิดตังหงิดมานานแล้วแต่เพิ่งมาได้ข้อสรุปกับตัวเองเพราะไปฟังผู้หญิงฝรั่งอายุประมาณ60-70อ่ะเขาออกมาพูดแล้วเป็นคนดังด้วยนะเขาออกมาพูดว่าคำว่าสวยสมวัยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
looking good for your age อ่ะเขาบอกคำนี้อย่าพูดมันคือบูลลี่
ค่ะ อืม
เขาบอกสวยก็คือสวยไม่สวยก็เก็บไว้ในใจไม่ต้องพูดออกมาแต่คำว่า
ค่ะ
looking good for your age โดยเฉพาะออกมาจากปากผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคือการบูลลี่
ค่ะ
your age คืออะไรแล้วอายุฉันมันเกี่ยวอะไร
อืม
คือมันเป็นแบบ discriminating against age อะค่ะก็คือเหมือนเอาเออแบบเมื่อก่อนคงจะสวยหรอกเพื่อนหนูดีเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งโดนชมว่า อืม สมัยสาวๆพี่คงจะสวยมากเลยนะคะ
ก็แสดงว่าตอนนี้เหมือนจะสวยเหรอคือ
แต่ไม่สวยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งโดนชม
เออ ค่ะ
คนนั้นสวยสวยแบบสวยแต่ว่าเป็นรุ่นพี่หนูดีเนาะอายุมากกว่าพี่สวยจังเลยเหมือนดาราเก่าเลยค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าทำไมต้องมีคำว่าเก่าอ่ะ
อืม
มันคืออะไรคำว่าเก่าอ่ะเหมือนดาราเก่าทำไมไม่เหมือนดาราแล้วมันเราเก่าแล้วใช่ไหม
อันนี้อาจจะตีความได้หลายแบบพี่หนูดีเพราะว่าสมัยก่อน Pin Up Girl น่ะคือสวยแบบเป๊ะนึกออกไหมยุครุ่นคุณเพชรราเนี่ยคือดิฉันมองว่าไอ้คำว่าดาราเก่าดิฉันว่ามันเป็นคำชมที่ดีเพราะว่าสมัยก่อนคือ
คือแบบ ใช่ไหม อืม อืม
คุณต้องลงทุนลงแรงเองไม่ใช่ว่ามีร้านซาลอนคุณต้องแบบยีผมติดขนตาปลอมเขียนคิ้วอะไรทุกอย่างเองมันดูผู้หญิงลงทุนกับการแต่งตัวแต่เราก็ไม่รู้เพราะว่าในแต่ละคนคำว่าเก่าสำหรับเธอและฉันมันไม่เหมือนกันเหมือนแบบอ้าว
ตีความไม่เหมือนกัน
ฉันตกยุคหรอหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ก็พูดยาก <laughs> ในเรื่องของการชมผู้คนแต่อย่างเนี้ย
พูดยาก
กรณีอย่างคุณโดมซึ่งแน่นอนแล้วว่าทางคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็น้องจินนี่เดี๋ยวคุณจินนี่ก็คงจะต้องไปเจอตำรวจแล้วก็ให้ปากคำเพราะเธอคือเหยื่อเนาะแต่ทางคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าเรื่องนี้คุณจะเป็นบรรทัดฐานไม่ใช่ว่าโกรธแค้นอะไรเป็นส่วนตัวแต่ในเมื่อกฎหมายมีมาก็ต้องบังคับใช้นะจะได้เหมือนเป็นบรรทัดฐานไม่มองผู้หญิงหรือเพศสภาพใดก็ตามเป็นวัตถุอะฮะทีนี้
อ่าใช่
ในเรื่องนี้มันก็จะมี คือดิฉันอ่านบรรดาคอมเมนต์หลายๆคนแล้วก็เดาได้ว่าหลายคนก็คงจะชอบพิมพ์แนวนี้แหละ
อืม
ตามโพสต์ตามรูปต่างๆเขาก็จะรู้สึกขัดใจมากๆกับกฎหมายนี้ว่าแบบโอ้ยสังคมตีกรอบให้มันแคบแคบแคบเกินไปอิสระในการจะแสดงความคิดเห็นมันน้อยลงพี่หนูดีคิดว่าอย่างไร
คือหนูดีมองว่า ดีแล้วนะคะที่มันมีอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมพวกคุณก็ปากเปลอกกันเกินเอาจริงๆรู้สึกว่าในหนูดี
อืม
อิสรภาพอ่ะมันต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นแบบที่เขาจะบอกแบบว่าเนี่ยทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันมีผลกระทบกลับมาถึงเราเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อวันนี้กฎหมายมันเป็นอย่างนี้แล้วถ้ากฎหมายคือประเด็นนะกฎหมายมันควรทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยในทุกมิติทั้งร่างกายอารมณ์ความคิดจิตวิญญาณเพราะว่าผู้หญิงอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราบางทีแสดงตัวตนออกมาเนี่ย
อืม
อันหนึ่งที่หนูดีขอพูดในฐานะผู้หญิงที่อยู่มาในสองวัฒนธรรมนะก็คืออเมริกากับไทยเนี่ยอยู่เมืองไทยหนูดีต้องเป็นอีก
ค่ะ
persona หนึ่งเลยอะอยู่อเมริกาก็จะเป็นผู้หญิงอีกแบบหนึ่งนะอยู่เมืองไทยก็จะเป็นอีกแบบเพราะคนไทยไม่ชอบผู้หญิงแรง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์หรืออะไรที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเราจะต้องแบบตำรวจตัวเองอะแบบ self police อะ
ค่ะ
คือแบบ ปกป้องตัวเองอุ๊ยแรง อุ๊ยเนี่ยเราถูกเอาเปรียบเราไม่ยอมเราพูดเธอมันแรง
อืม
ผู้หญิงอ่ะมันมีอะไรที่กำกับเราด้วยความกดดันของสภาพสังคมเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแค่เป็นตัวของตัวเองบางคนเขาอายุน้อยหน่อยหน้าตาสวยหน่อย หุ่นดูเซ็กซี่หน่อยเนี่ย
อืม
แค่เขาแค่ดำรงอยู่อ่ะมันก็ดูเซ็กซี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แค่เขาโผล่ออกมาในโซเชียลมีเดียบางทีไม่ได้ทำอะไรเลยใส่ชุดนักศึกษา
เออ
ก็กลายเป็นเหยื่อเป็นที่ระบายของผู้ชายปากเปราะหยุดถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเห็นกฎหมายนี้แล้วคุณโอ๊ยคุณอึดอัดมากเลยคุณคือตัวปัญหาของสังคมค่ะเพราะผู้ชายดีๆปกติทั่วไปอายกตัวอย่างพี่โพถามว่าเห็นด้วยพี่โพเห็นด้วยเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
ดี ดีเพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่งคือ แฟนเขาโดนตลอดไงโดนคุกคามตลอดเขาพี่โพเนี่ยนะเคยถึงขั้นต้องทนไม่ไหวไปพิมพ์ตอบอะ
ค่ะ ค่ะ
ไปพิมพ์แบบพิมพ์ปะทะกับไอ้พวกผู้ชายปากเปราะอย่างเงี้ยในเพจดิฉันเลย
อืม ค่ะ
จนตอนหลังเราก็มี policy ว่าบล็อกไปเถอะลบไปเถอะเสียเวลาเสีย
เออ
energy แต่ว่าจะบอกเลยว่ามันทำให้ทุกคนไม่ต้องแบบหวาดระแวงเกินไป
ใช่
มีคนบอกว่าเพื่อนชอบพูดชมว่าวันนี้ดูสวยผิดปกติอ้าวแล้วทุกวันไม่สวยเหรอคะคือมันจะมีคำชมแบบพลังบวกเชิงลบอะไรเยอะมากในสังคมไทยวันหลังเราได้เอามารวบรวมมาคุยกันนะเพราะว่ามันจะมีคำชมบางอย่างที่แบบหืม
ชมหรือแอบด่า
อย่าวะ เออชมแบบแอบด่า
เป็นการแบบแอบกัดทางอ้อมหรือเปล่านะคะ
ใช่
ซึ่งสรุป พี่หนูดีกับปูเป้เห็นด้วยนะกับการบังคับใช้กฎหมายนี้
มาก
เพราะ ในฐานะที่เราก็เคยผ่านประสบการณ์เจอข้อความหรือการคุกคามอะไรมาแบบนี้มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะรู้สึกดี อาจจะมีจำนวนน้อยที่แบบโอ๊ยฉันทรงเสน่ห์เหลือเกินแต่ไม่ถ้ามันมาในรูปแบบของคนที่เราเห็นข้อความเราได้อ่านแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ปกติแน่ๆแต่อย่างพี่หนูดีบอกว่าความคิดคุณวิปลาสแต่อ้าวมาเจอตัวจริงมันก็คือคนปกติในสังคมนี่หว่า
ใช่ ปกติเลย
แล้วยิ่งถ้าเราเดินถนนนะเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่ปะปนกันสวนกับเรา10กว่าคนความคิดมันจะ ทะลึ่งตึงตังหรืออะไรขนาดนั้นมันทำให้สังคมเนี่ยดูไม่ค่อยจะปลอดภัยและการระบายออกกับคนแปลกหน้าอย่างพวกเราเนี้ยเราเป็นคนอยู่ในสื่อแล้วคุณก็มาพิมพ์อะไรน่ากลัวขยะแขยงอย่างเนี้ย สักวันหนึ่งนะดิฉันคิดว่ายุคนี้อินเทอร์เน็ตน่ะ เกิดสมาชิกครอบครัวภรรยาหรือแม้แต่ตัวคุณมีลูกสาวหรือผู้หญิงบางคนที่หื่นๆมีลูกชายมีสามีเขาจะมาเห็นน่ะมันคือหลักฐานที่จะมัดตัวคุณได้แล้วมันก็ ทำลายสถาบันครอบครัวไปโดยปริยายนะ
ใช่คือตัวหนูดีมองว่าไอ้ความรู้สึกหื่นอารมณ์อะไรแบบเนี้ยมันเรื่องธรรมชาติแต่มันต้องอยู่ในที่ในทางของมัน
อืม ค่ะ
เพราะว่ามนุษย์เรามีฮอร์โมนมีความต้องการมีอะไรมันเรื่องปกติของสปีชีส์นี้แต่ว่าในการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมอ่ะมันมี
ค่ะ
มันมีแบบเราต้องใส่หน้ากากในระดับหนึ่งแหละถูกไหมคะเหมือนอย่างหนูดีคุยกับเพื่อนนะเขาบอกเวลาเขาอยู่กับแฟนถ่ายรูปถ่ายคลิปกันมันก็เป็นเรื่องปกติของเขาแต่ถ้ามันหลุดออกมาปุ๊บมันจะไม่ปกติทันทีเพราะทุกอย่างคือกาลเทศะและที่ทางของมัน
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอารมณ์เหล่านั้นคุณเก็บไว้กับตัวคุณ
อืม
คุณมีแฟนคุณใช้กับแฟนของคุณ ถ้าแฟนคุณโอเคด้วย ถ้าคุณไม่มีแฟนคุณก็ต้องหาวิธีการดูแลตัวเอง ไม่ใช่เอามาระบายให้แบบคนทั่วๆไปเขาต้องได้รับกัน แต่ว่าเขาบอกผู้หญิงเม้นแบบเดียวกัน
ค่ะ
แต่ดูไม่คุกคาม คือหนูดีคิดว่าเดี๋ยวมันต้องเกิดบรรทัดฐานขึ้นมา เพราะอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ
มันจะต้องมีผู้ชายที่ไม่พอใจในเรื่องเนี้ยและเริ่มหันมาจับผิดด้วย
อา อืม
ซึ่งผู้หญิงก็ไม่ควรคอมเมนต์คุกคามผู้ชาย
ค่ะ
LGBTQ+ อะไรไม่มีใครควรคุกคามกันใดๆทั้งสิ้น แต่หนูเชื่อว่ามันจะต้องมีการหันมาจับผิดทางผู้หญิงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ก็อยากจะฝากถึงผู้หญิงด้วยกันว่าผู้หญิงก็โดนได้กฎหมายนี้ไม่ได้เลือกเพศ เพราะฉะนั้นบางทีคอมเมนต์ช่วงเนี้ยหนูดีว่าต้องระวังมากมากๆแล้วก็ถ้าไม่มั่นใจอะไรปัดผ่านไปเลย
ค่ะ
ปัดไปเลยดิฉันเหมือนกันนะบางทีเห็นอะไรอยากคอมเมนต์ก็บางทีจะปัดไม่ใช่คอมเมนต์ลามกนะแต่คอมเมนต์บางคนแบบใจร้ายจังเลยกับคนนั้นคนนี้ดิฉันปัดผ่านหมดเลยไม่คอมเมนต์เลย
ค่ะ ค่ะ อืม เออ เสียเวลา บล็อกไปดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับทุกความคิดเห็นที่พิมพ์เข้ามาขอบคุณจริงๆเลยเดี๋ยวเราต้องจบในช่วงไลฟ์กันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะพี่หนูดีสวัสดีค่ะ
เนาะ ใช่